แม่ดูเอาสกอตแลงอีกแล้วไอ้สัตว์สกอตแลง
นักข่าวเหรอ
ไอ้ไอ้นักสำรวจเนี่ยแหละ โอ้ยที่นี่โกงนะ
โกงเลยเอาเนี่ยไปแก้ดิเอาเนี่ยไปแก้
ฮะ
เอาเนี่ยไปแก้ดิ
เนี่ยตัวไหน
ไม่ไม่เนี่ยเอเอกำลังไปเอ
เกษตรอ๋อนี่ไง
ไม่ไม่อีเนี้ย อีที่ยิมน่ะที่ฟังอ่ะ
ที่มีหูฟังอ๋อนี่ไง
มันแก้ได้
อ๋อนี่ไง มากูเลือกใกล้เลย ดูน้ำน้ำพักคีนี ไอดีแม่งชื่อน้ำพักคีนี มาได้นะมึงเจอกูมึงเจอกูไอ้สัส เจอกูมากูแข่งนักมวยอ่ะเออมึงเอาป่ะกูเล่นแมรี่มึงกูจะน็อกมึงให้ได้ภายในยกนี้ แบบ Boxing Day อะครับ มึงคิดว่ากูกำลังเนี่ย ดูนะมึงดูนะ อ่ะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาดีนะ อีอีสกอตแลงมึงอยู่ไหน เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์ไม่ใช่ไอ้นี่มันจะ ไอ้เจ้านี่นี่มันซ่อนเก่งนะตัวเนี้ย
ซ่อนเยอะจังวะ
แล้วมันอยู่ไหนวะเฮ้ย มึงอย่าล้อกันเล่นนะไอ้เหี้ย
อืมอืม
ไอ้สัตว์นี่มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
อีกแล้ว
มึงอยู่ไหน แม่งให้กูหาแม่งก่อนทั้งแมปหาได้กูหาแมปเจอกูจะฟาดโหนก เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ
ไอ้เบส
ไอ้เหี้ยแม่งสกอตแลงไอ้สกอตแลงหมูควยมึงอยู่ไหน เฮ้ย Are you kidding me
เอกเอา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 เยี่ยมฟังฟัง ไอ้เยี่ยมฟังเอง
อยู่ไหนวะ
เนี่ยถ้าอันนี้พร้อมเลยยังไม่อ่านหนังสือ ยังไม่อ่านหนังสือยังไม่อ่านหนังสือ
อ๋อนี่ยังไม่อ่านหนังสือนั่นไงกูเจอแล้ว
ไปดูหนังกัน
มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ยไอ้สกอตแลงนี่ทำไมมันซ่อนเก่งจังวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงล้อกันเล่นปะเนี่ย คือ คือกู หามันไม่เจอ เฮ้ยไอ้นี่มันไปอยู่ไหนวะเฮ้ย นั่นไงกูเจอแล้ว
เอาไป
ฮ่าฟันโดนแล้วมึง <laughs> น็อกเอาท์
ไอ้ท็อป